สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ภาพพระศิลป์ Channel นี่เป็นรายการคุยเฟื่องเรื่องพระกับภาพพระศิลป์ อี พี ที่หนึ่ง วันนี้ผมจะมานำเสนอรูปหล่อหลวงปู่แหวนองค์นี้นะครับ ครับ เพื่อนๆหลายท่านนะครับ อาจจะสงสัยว่าทำไมผมจึงบอกว่ารูปหล่อองค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงปู่แหวนนะครับ ผมมีหลักในการพิจารณาอย่างนี้นะครับ คือหนึ่งเลยคือท่านั่งของรูปหล่อองค์นี้นะครับ เป็นท่านั่งที่มีลักษณะเหมือนกับท่านั่งของหลวงปู่แหวนนะครับ ที่จะมีเอกลักษณ์ก็คือเอียงคอเล็กน้อยนะครับ และใบหน้าของรูปหล่อองค์นี้นะครับ ก็แกะได้มีความคล้ายคลึงกับใบหน้าของหลวงปู่แหวนนะครับ เพราะฉะนั้นแม้ว่าบริเวณฐานนะครับ จะหล่อชื่อของหลวงปู่ติดไม่ชัดเจนก็ตามนะครับ แต่เชื่อได้ว่ารูปหล่อองค์นี้เป็นรูปหล่อของหลวงปู่แหวนเลยนะครับ แต่ว่ารูปหล่อองค์นี้นะครับ จะสร้างเมื่อปีไหนแล้วก็สร้างที่วัดใดนะครับ ในส่วนข้อมูลของประวัติการสร้างตรงนี้ผมก็ยังไม่ทราบชัดเจนนะครับ แต่ว่าจากการพิจารณาลักษณะชิ้นงานรูปหล่อองค์นี้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระแท้ดูง่ายเลยนะครับ โดยผมพิจารณาจากบริเวณฐานนะครับ คือบริเวณใต้ฐานของรูปหล่อองค์นี้นะครับ จะปรากฏรอยช่อชนวนเก่าให้เห็นนะครับ อันนี้คือรอยช่อชนวนเก่านะครับ แล้วก็มีรอยตะไบเก็บชิ้นงาน ซึ่งบริเวณใต้ฐานของพระรูปหล่อที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะถือว่าเป็นพระแท้ที่ดูง่ายเลยนะครับ แล้วก็หลักในการพิจารณารูปหล่ออีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่าพระรูปหล่อหรือว่าเหรียญหล่อนะครับ ที่มีพิมพ์หน้านะครับ แล้วก็มีพิมพ์หลังแบบนี้นะครับ บริเวณด้านข้างจะต้องมีรอยประกบให้เห็นนะครับ ยกเว้นเสียแต่ว่าช่างนะครับ จะตะไบเก็บงานอย่างละเอียดนะครับ เราก็จะไม่เห็นรอยประกบ ซึ่งรูปหล่อองค์นี้นะครับ เราจะไม่เห็นรอยประกบบริเวณด้านข้างนะครับ แต่เราจะเห็นรอยเรียบบริเวณด้านข้างแบบนี้แทนนะครับ ซึ่งรอยเรียบแบบนี้นะครับ ก็เป็นรอยตะไบเก็บชิ้นงานของช่างนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่พิจารณาได้นะครับว่าพระองค์นี้นะครับเป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ และสำหรับพระองค์นี้นะครับ ก็เป็นพระที่มีการอุดกริ่งในตัวนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีการอุดทองแดงไว้ที่บริเวณใต้ฐานนะครับ ซึ่งทองแดงก็มีความเก่านะครับ โดยส่วนตัวนะครับ ผมเรียก รูปหล่อองค์นี้นะครับ ว่ารูปหล่อหลวงปู่แหวนพิมพ์หกชายนะครับ โดยผมจะ เรียกชื่อนะครับ โดยการนับชายจีวรของหลวงปู่ทางด้านนี้นะครับ ซึ่งมีอยู่หกเส้นนะครับ คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และเส้นที่หกนะครับ ก็คือเส้นเล็กๆตรงนี้นะครับ ผมจะใช้ ชายจีวรนะครับ ในการเรียกชื่อพิมพ์นี้นะครับ แล้วก็โดยส่วนตัวของผมนะครับ ผมคิดว่ารูปหล่อองค์นี้นะครับ น่าจะสร้างยุคหลัง สองพันห้าร้อย นะครับ แต่ไม่น่าจะเกินปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ เพราะว่าเนื้อโลหะของรูปหล่อองค์นี้นะครับ ไม่ได้มีความเก่าขนาดที่จะสร้างก่อน ปี สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็โลหะก็ไม่ได้ใหม่ ขนาดที่จะเป็นพระที่สร้าง หลังปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้น ผมจึงสันนิษฐานว่าพระองค์นี้น่าจะสร้างราวๆปี สองพันห้าร้อย สิบ กว่านะครับ ก่อนปี สองพันห้าร้อยสามสิบ แน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักในการพิจารณาพระรูปหล่อของผมนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ มีข้อมูลเกี่ยวกับ รูปหล่อหลวงปู่แหวนองค์นี้นะครับ ก็สามารถที่จะ พิมพ์ ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลให้แก่ เพื่อนๆท่านอื่นนะครับ ที่มารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับ แล้วก็เป็นข้อมูลให้กับตัวผมด้วยนะครับ ซึ่งถ้า หากผมนะครับ พูดอะไร ผิดไปนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่รับฟังคลิปนี้จนจบนะครับ วันนี้ผมก็จะขอนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆ ทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่ง ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาด การรับชมรับฟังนะครับ คลิปคุยเฟื่องเรื่องพระ ในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับ